ไปส่งแม่เหรอ
ถ้าจะถ้าจะไม่กลับหนูไหมอ่ะ
อ๋อไปค่ะไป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 เดินไปเดินไป เอาไปส่งแม่เฉยๆนะ ส่งแม่เฉยๆนะ ส่งแม่ไปทำงานแค่นั้นนะ โอเคค่ะแม่ โอ้โหใส่รองเท้าด้วยโอ้โห น่ารักสุดๆอ่ะ โอ้ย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 ฝ่าวไรฝ่าวไร ฝ่าวไร เอาไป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  โอ้ยเนาะ แม่เดินทางปลอดภัยนะคะแม่ แม่เดินทางปลอดภัยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ดีค่ะ ไปหลายวันเลย
เรากินแต่เรา
คุณพระ รักพี่พิมพ์เหรอคุณพระรักษาลูกมาสวัสดีครับสวัสดีครับลุงมดสวัสดีครับ พี่ลูกพลอยสวัสดีครับลุงมดหน่อย สวัสดีค่ะ น้องเพชรสวัสดีค่ะลุงมดยัง เจ็บไหม โอ๊ย
เหยียบเลย
อะไรจ๊ะเออเอาข้าวให้แม่แม่เลย
โอ๊ย โอ๊ย
พิมพ์ปิดก่อนซะเนาะนานเห็นไหม
อ่ะลุงไปแล้วนะ มามาลุงไปแล้วนะ ลุงไปโอ้
มา
ลุงลุง
หอมแก้มด้วย
อุ้ยปากเลอะอ่ะ
ก็ต้องจุ๊บอะไรอ่ะตัวเช็ดให้
เดี๋ยวเราเช็ดให้
ไม่ต้องจุ๊บอะไรหรอกเดี๋ยว
เราช่วยเช็ดให้
ไม่ต้องจุ๊บ
มันยังจุบก็ไล่
โอ้ยมันมีน้ำด้วย
เดี๋ยวพ่อกลับมาวันที่สามสิบ
ค่ะ
แม่ไม่กลับ
แม่กลับมา
โอ้
หนูรับแม่กัน
แม่กลับมาเหมือนกัน
พ่อกลับกลับเหมือนกันเหรอ
ใช่พ่อก็กลับเหมือนกันนะก็กลับเหมือนกัน
กลับหมดเลย
อืม
กลับหมดเลยเหรอ
ใช่
ใช่แล้วหนูก็รออยู่นี่นะคะ
ต้องกลับไปกับหนูนี่เหรอ
เออรออยู่แต่อยู่นี่แหละ
หนูเราไปกับแม่กัน
อืมแต่ว่าแม่ไปไกลอ่ะแม่ไปค้างคืนอ่ะ
แม่จะไปไหนแม่
ฮะ
แม่จะไปไหนอ่ะ
ไอ้
แม่จะไปไหนคะแม่
เดอร์เอาไปด้วยไหม
ขนมนะ
ได้ค่ะ
แหล่งบ๊ายบาย
แบ่งบ๊ายบาย
เอ้ย
บ๊ายบาย
ขอบค่ะ
นี่อันนี้พวกนี้กินได้
มันก็ไม่เยอะนี่ มันก็ไม่ได้เต็มมาก
จ้าเจ๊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 เอาขึ้นหนูหน่อย
แป๊บนึงค่ะ
แม่แต่ เอาขึ้นหนูหน่อยจะหมด
ได้ค่ะ
ถ้า
ข้าวโจ๊กกินแล้วใจคอ
อาม
ข้าวโจ๊กกินแล้วใจคอ
อามไม่ใช่อา อาม
อามลม
อ้ำยัมมี่
น้ำมือ ตัดดอกเรื่องนี้นี่ค่ะ
ดอกกระเจียวบาน
เป็น เป็นลูกไม่เป็นลูกนี่
โอ้เกงเปียกต้องใส่ก่อน เดี๋ยวยายไปเอา
นี่พ่อนี่แม่
เดี๋ยวยายไปเอานี่ให้
อันนี้ใครลูก
อ๋อนี่ไอ้นี่ใคร
อันนี้พ่อ
นี่พ่อเหรอ
อันนี้ลูกอันนี้แม่
อืม ค่ะ
ไปไปพ่อจะจังพ่อ พ่อต้องมีตังค่ะแต่เอาไปแล้วค่ะ
พ่อไม่มีตังค์ใครแต่น้อยแล้ว
พ่อ เอาข้าไปด้วยตอนที่ไปด้วย
ไปไปเค้กใส่ เค้กใส่เค้กก่อนอ่ะ
เดี๋ยวกันเดียบอลาลาลาที่มันไหนที่กับที่แดงที่นาโตที่ที่ลากัน เดียบอลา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 ที่ไม่คือกับลาลา
น้องไม่พอ
แม่จ๋า
จ๋า
ชี้ให้หนูหน่อย
หนูไปขี่จักรยานยัง
จักรยานที่หนึ่งกลับแล้วหนูไม่มี
อ๋อ
ไม่แม่ว่าจะได้ซื้อรุ่นนั้นแหละ
อืม
เพราะว่ามันเล็กไม่ชอบขี่
ดอกกระเจียบอลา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 ที่ไม่กับดีว่าจีกับจีดากับจี
อืมส่งไม่ให้ต้องไปกับลุงกว้างฟังเลยเนี่ย
กระเจียบอลาลาที่ไม่กับจีกับ อาเจียบอลาลาไม่ไม่ไม่ ไปดูในที่ที่ยังเจอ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 ขัดไม่เลย
ดอกกระเจียวที่เช้า อายก็รอจะอยู่ที่เก่าไปเป็นผู้สาวผู้ใดโน้นาง นั่งขึ้นฮอด
ไป ขึ้นพอใจ
นั่งกินกินฮอดไรกินฮอดไร
คนที่จะบอกว่ารักแม่มาคือรักตลอดไป
อืม
คนที่จะไม่ไปไหน
อืม
จะอยู่จะเลย ทำไมเถียงกัน
เถียงกัน
จะไม่เสียง
แม่จ๋าก็แต่ลุกขึ้น และแม่ลุกขึ้นครับแม่
คนที่จะไปอ๋อแม่แม่กับพ่อร้องเพลงอย่างนี้เหรอเนี่ยไหนพ่อแม่ทำไงนะ
อ๋อใช่ใช่
คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่เทียงกัน
จ๋า อะไรด้วยกับแม่อะไรด้วย
คนที่จะอยู่ตรงนี้
คนที่จะบอก ตรงนี้มีชีวิตเกินกว่าทุกวัน
พี่พี่พลอยเป็นพ่อเป็นพี่พลอยเป็นพ่อเป็นแม่
คนที่จะ
แม่มาแล้ว
จะดูแล
บอกแล
เปียกอันนี้เปียก
วันนี้ถึงวันสุดท้
นั้น วันกับพา
อันนี้เปียก
าย คือเธอ
เธอใช่ไหมมันนี่มันนี่
มานี่ อ่ะพี่พลอยเป็นพ่อพี่พลอยเป็นพ่อนะ
พ่อเป็นพ่อนะ
นี่กินลูก
อ่ะจับมือกัน
เอาเก้งลงหน่อยนะ
อ่ะจับมือกัน คือเธอใช่ไหมเอาเจ็บจบจบ
เอาชุดลงหน่อย
แม่แม่
แล้วพ่อกับแม่ทำไง
อ่ะ
แม่จ๋าแม่จ๋าเราเอาไหม
อ่ะ อ่ะจบแล้วพ่อกับแม่ทำไมหอมแก้มไง
เออหอมแก้มแม่
พ่อกับแม่ทำนี้เหรอ
แล้วแล้วแม่หอมแก้มพ่อไหม
อันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นพ่อนะ
เอออันนี้เป็น
อ๋อ
เฮ้ยอะ
โอ้โหเอามามาร้องด้วยกันเลยขอแสงไฟหน่อยอะไรนะ
ขอแทงไฟหน่อยนะครับ
แม่
เออเออเออ
โอ้โห
อันนี้เป็น
คนที่จะบอกว่ารักว่าว่าคือว่าตลอดไป
ชูชูแสงไฟให้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้
ดีใจให้พ่อนะ
เออให้พ่อหน่อยให้แม่หน่อยนะค
อืม นะ
แม่แม่เอาไหมลูกนะ
ะ อืม
เราเอาไหมคนที่จะบอกว่ารักแม่ว่าคือว่าตลอดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะเป็นคนเปิดแสงไฟเองนะโอเคนะ
คนที่ ไป จะรู้จะเลยทำไมเที่ยงกัน คนที่จะบอกว่ารักแม่มัน
ใครเถียงกัน
สิบมันไงแตน
ตลอดไป คนที่จะไปไปไหน
ไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่
จะดูจะเลย เที่ยงกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้นะนี่
มีชีวิตให้กับอาจารย์ได้ละกะกะแม่ทุกวัน
อ๋อ ไม่เขาทำอย่างนี้ไง
อ๋อเขาทำชี้อ๋อเออ
เขาชี้ให้กันดูแบบนี้แล้วเขาก็หอมแก้ม
โอ้ โอ้ยเขามาต่ำน้องไป
นั่นไง
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โห
แล้วโอ้แล้วแม่เขาร้องเพลงอะไรนะ
แม่ที่สุด
เปลี่ยนเปลี่ยน
โค้งนั่งไหล
ห้อง
มาบีบอย
โทรมา
มันจะหลุดมันจะหลุดของแม่ค่ะ
โทรมาอะไรนะ โทรมาอะไรนะลูกยายร้องไม่ได้อ่ะ โทรมาอะไรพี่น้องเพชร
อ๋อบอบอจะตอจะอาย
เออได้
ชื่อวัน
อืม
เอออ๋อ
เงินที่อยู่แลกันเด็กวันนี้ยัง
วันสุดเออ
ใจ เธอเธอใช่ไหม
เออ
เธอเธอใช่ไหมเธอเธอใช่ไหม
เออ เออ
โอ้ โอ้ ตรงเนี้ย ดึงส่งไปน้องอย่างเงี้ย เอ้ยกางเกงแม่หลุดไม่ใช่เห็นแล้วหรอ
มุเจ้าปิดตาได้ว่ากัน อ่าเออ
แม่ไปอาบน้ำแป๊บนึง
แม่อยากอยากให้ไปได้
อ่า
อะ โอ้ย
โอ้ยก่อนละครไหลพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่กด
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องก่อนมาทางนี้ ไปเราลงไปข้างล่างกับยายดีกว่า พี่น้อง เอาเขาไปอาบน้ำเลย
พ่อไม่อยู่
พ่อไม่อยู่หรอก
พ่อไปไหนอ่ะ บอกแม่หายไปไหนคนนึง
เก่งมากค่ะ
พี่พลอย
ไม่ใช่พี่น้องมวนบ่ค่ะ นี่แหละถ้าเขาไปไหนมาไหนแล้วถ้าเกิดเขามาเห็นแม่หรือเห็นพ่อเขาจะเป็นอาการนั่นสิ เห็นทุกคนก็สร้างเขาจะแสดงให้เบิ้ง
ไม่รู้ หนู
เก่งหายยังวะ
หนูฟังว่า
เขาก็เงือดเขาอยู่ได้เดิน แล้วก็พาขี่รถไปไหนไปไหนจะไม่งอแงบ่เคยเป็นยัง คือไปมาได้ตลอด
แต่ก็คือไม่มี
อะไรคะ
แต่พูดแต่ตัวถามไม่ทำเลย
หาอะไรอะลูก
หากับแม่อยู่ไหน
อ๋อลาบูบูแม่เหรอ ก็หนูก็ถามแม่ดูสิลูก บอกว่ายายไม่เห็นด้วยหนูก็ลองถามแม่จ๋า อ่าตัวลาบูบูแม่อยู่ไหนคะอย่างนี้ลูก ลองหนูลองถามนะคะ
ไม่ต้องถามแม่หรอก
ไม่ต้องถามแม่หรอกเพชรว่า อย่าเพิ่งปิดนะคะ
อะไรแม่
ปิดแล้วยายเปิดไม่ได้ค่ะ
แต่มันเข้าเลยคอไปแต่
ให้ยายเข้าด้วยได้เหรอไม่แม่จะอาบน้ำไง แม่จะอาบเฮ้ยหนูไปเอาอะไรมา โอ้เอากระดาษทิชชู่แม่มา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไปบ้าน
แม่แตน ทิมหัวขวดหัวขวดหลานแม่ติมหัวขวดหลาน เก่งหลายแม่ ฉันล่ะ มันก็เป็น ขอบคุณนะคะที่ดูน้องๆแล้วมีความสุขก็ขอให้ทุกท่านสุข สุขสุขอย่างนี้ตลอดไปค่ะ น้องเก่งมากทั้งสองเลยค่ะค่ะ คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่ จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน จะไม่เถียงกัน เฮงพอกับแม่เพิ่น เอ้ยเบิ่งในเหี่ยวแต่ละเทียคุณ หลายๆซะละ ไอ้ไทยข่อย บ่ได้อาบน้ำหรอกแม่เพิ่น ซ้ำนี่ก็ดีใจพี่น้องซ้ำนี่มาเห็นลูกนี่พามาหานี่ย้ายก็สิกลับซ้ำสูงคือเก่าเพราะว่า อัน ไปเฮ็ดธุระอยู่ วันนี้ก็พูดละวันที่จ๋า วันที่สามถึงจะอันนั้นได้ สามสิบเอ็ดแม่ถึงจะกลับมา เวลาน้อยนิดก็ต้องก็ต้องพาเขามาหาแม่เขา เพราะว่าแม่เขาก็คิดฮอดลูก แป๊บหนึ่งค่ะ ปิดเวทีก่อน คนที่จะอยู่ตรงนี้ กันทุกวัน พรุ่งนี้จะดี จ๋า
ให้ดูดิแม่ติดอะไรวะ
มามานี่มา มานี่มานี่ป้า
โอ้ยเย่เย่เย่
อุ่นมากถ้าจิตจะเรียพี่พินโลกวันอยู่พี่
นี่
ไหนทำไงนะให้ยายดูดิทำให้ยายดูซิทำไง
แต่นี่เลยเขาจะแต่
อันอันนี้
ไม่มีอะไรมั่ง
มันมีอันนี้ด้วย
อือหือน่ารักสุดๆอ่ะ
ไปทาเล็บก่อนนะ
อืม ไหน
ไปทาเล็บก่อนนะ
ทาแก้ม
ทาแก้มเหรอ
ค่ะ
ทาแก้มจริงๆนี่
ไหนแก้มอยู่ไหนแก้มอ่ะ ไหนลองทาดูสิ ทาถูกหรือเปล่า แก้มก็คือแก้มนะไหนแก้มอยู่ไหน
แม่ทำไมชิ
แม่จะล้างออกแล้วเนี่ยของแม่
แม่จะล้างออกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเยอะโอ้ยเยอะเยอะ
เย็นเย็นเย็น
สุดท้ายเขาก็กินคือเรา
ดูที่
อืมน่ารักสุดๆอ่ะ
โอ้ย
คน ใส่กล่องผม โอ้อย่าไปทากระจกสิคะคุณลูกขา
โอ้โห
ไม่ได้ค่ะเขาไปทาอะไรล่ะ
ลูกก็อยากให้
เอาเช็ดเช็ดให้แม่หน่อย ค่ะโอ้
ไม่ออกเลย
ออกออกอยู่ออกอยู่เช็ดแรง
พี่เจ๋มไม่ไม่ออกอ่ะ
ๆอืมทำไมโอ้โหสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวดูสิ อืมตัวอะไรอ่ะลูก ตัวอะไรคะ
อะไรอ่ะ ยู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  ขอแม่หน่อย